สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง My Favorite เป็นเซรั่มนะครับแล้วก็เป็น Moisturizer สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางแล้วก็ต้องการผิวของเราเนี่ยให้กระจ่างใสคนที่มีปัญหาเรื่องสิวก็สามารถใช้ได้บางตัวเท่านั้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่นุชาเนี่ยใช้เพื่อบำรุงผิวของเรา แล้วก็มีเหตุผลการใช้ยังไงนะครับ โอเค ตัวแรกเลยนะครับ นั่นก็คือตัวเซรั่มบำรุงผิว bidermax Skin Barrier Face Serum นะครับ เป็นตัวที่นุชาเคยรีวิวกันไปแล้วประมาณ 3-4-5 เดือนก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มที่มีคุณสมบัติในการเสริมชั้นผิวทำไมเราจะต้องเสริมชั้นผิว เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสิว ผิวแพ้ง่าย หรือว่าผิวของเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองง่ายนะครับ หรือว่ามีการอุดตันของผิวซ้ำๆ หรือแม้กระทั่งผิวของเราเนี่ยผ่านการทำเลเซอร์มา ก็จะส่งผลทำให้ผิวของเราเนี่ยมีชั้นผิวที่เรียกว่า skin barrier หรือว่าเป็นเกราะคุ้มกันผิวของเราเนี่ยจากที่มันสามารถช่วยคุ้มกันผิวของเรา ปกป้องสิ่งกีดขวางมลภาวะแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยพอเวลาที่เราใช้ยารักษาสิว เจอแสงแดดแรงๆ เจอแสงเลเซอร์ต่างๆ ชั้น skin barrier ของเรานะครับมันจะบอบบางลง ตัว bidermax Skin Barrier Face Serum ตัวนี้จะมี ceramide นะครับแล้วก็มีกลุ่มของ antioxidant ต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มของตัวสารลดการอักเสบต่างๆ ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการแข็งแรง แล้วก็ปรับผิวของเราเนี่ยให้มีความสมดุลเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ได้กับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันมากๆ สามารถใช้ได้โดยไม่ทำให้เกิดการอุดตัน ซึ่งตัวเซรั่มตัวนี้นะครับนุชาจะใช้แทนครีมบำรุงผิวเลย เพราะว่านุชาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันมากๆอยู่แล้ว การที่เราใช้ครีมบำรุงผิวเพิ่มเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้ นุชาก็เลยใช้ตัวนี้ในการบำรุงในช่วงตอนเช้าและเย็นนะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับโอเค เรามาต่อกันตัวที่ 2 เรียกได้ว่าเป็นตัว Antioxidant Serum เหมาะสำหรับคนที่ไปออกแดดแรงๆ ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับหรือว่าไปเที่ยวทะเลแล้วก็ผิวของเราเนี่ยเกิดการคล้ำแดดผิวหมอง หรือว่าในช่วงนั้นนะครับผิวของเราเนี่ยไปใช้ยารักษาสิวอย่างเช่น benzoyl peroxide กรดวิตามิน A นะครับหรือว่ากลุ่มที่มันทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการลอกเยอะๆ แล้วผิวของเราเนี่ยเกิดการไวแสง ซึ่งตัวนี้จะสามารถช่วยดูแลผิวของเราได้ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองแดดก็ช่วยได้นะครับนั่นก็คือตัวนี่หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นประมาณต้นปีนะครับที่นุชาเคยพูดถึงไปแป๊บหนึ่งก็คือตัว Antioxidant Serum เป็นตัวยี่ห้อของ Skin Active ซึ่งตัวนี้จำหน่ายที่อเมริกาไม่มีตัวแทนที่ไทยนะครับแล้วก็ไม่มีขายตามร้านขายยาบูธวัตสันทั่วไปตัวนี้มีขายตามเว็บ Pre-order นะครับหรือว่า Shopee Lazada หรือว่าตามกลุ่ม Pre-order จากอเมริกาแต่ระวังของปลอมนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่หลายๆ คนพอเวลาที่ดูรีวิวนุชาเนาะแล้วก็ดูรีวิวของบล็อกเกอร์หลายๆ คนเนี่ยนิยมใช้กันนะครับแล้วก็มีปลอมบ้างหรือว่าแบบใช้แล้วมันไม่เหมือนเดิมบ้างต่างๆ ก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงคุณสมบัติของตัวนี้หลักๆ เลยที่นุชาชอบก็คือมันมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนแล้วก็เป็นกลุ่มของวิตามินซีแต่มันอยู่ในสัดส่วนที่มันไม่ได้สูงมากอย่างเช่น วิตามินซีที่เขาใส่มาก็ประมาณ 3-5% แล้วนะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกลุ่มของชาเขียวนะครับแล้วก็กลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระที่เขาใส่ในสัดส่วนอย่างละเล็กอย่างละน้อยนิดๆหน่อยๆเนี่ยที่จะสามารถป้องกันการทำลายของแสง UV ที่ส่งผลกระทบต่อผิวหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของเม็ดสีของเราเนี่ยให้เกิดการเข้มขึ้นดังนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่อย่างที่นุชาบอกไปเลยนะครับออกแดดเยอะๆออกแดดจัดๆผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวแพ้ง่ายบางคนก็อาจจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันทำให้เกิดการระคายเคืองได้ในบางคนเพราะว่าตัวนี้มันจะมีกลุ่มของแบบสารต้านอนุมูลอิสระอะอย่างเช่นวิตามินซีบางคนก็ใช้ไม่ได้ก็อาจจะต้องงดนะครับแล้วก็ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวแต่เป็นรอยสิวที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับก็จะสามารถคาดหวังผลทำให้รอยตรงที่เรากดสิวไปแค่สิวกดสิวต่างๆเนี่ยใช้ได้หรือว่าบางคนเนี่ยไปทำเลเซอร์อย่างเช่นแบบที่มันเกี่ยวกับการรักษาหลุมสิวอย่างเช่นนุชาเนาะก็ไปทำเลเซอร์ pico มาก็ผิวของเรามันจะเกิดการไวแสงมากนุชาก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวบำรุงในตอนเช้าร่วมกับตัวเซรั่มเสริมชั้นผิวตัวนี้ควบคู่กันนะครับตัวนี้เสริมชั้นผิวตัวนี้ก็ป้องกันอนุมูลอิสระแบบเข้มข้นเนี่ยเสริมเข้าไปแต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องแบบผิวเยอะจัดอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันป้องกันผิวดีแล้วหรือว่าผิวของเราเนี่ยไม่เผชิญกับมลภาวะก็ตัดตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับโอเคอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่นุชาค่อนข้างที่จะปลื้มใจแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวเยอะๆนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องแบบฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็อยากจะหาตัววิตามินซีที่มันเป็นฟอร์มที่มันไม่ใช่น้ำมันเลยเพราะว่านุชาเนี่ยใช้กลุ่มวิตามินซีที่มันเป็นแบบเนื้อน้ำมันไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือตัว Melanix Radiant Vitamin C Perfection Gel ยาวมากแม่นี่นะครับจะเป็นแบรนด์ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายมีฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆหรือมีปัญหาเรื่องรอยสิวซึ่งตัวนี้นุชาชอบเอามาใช้ในช่วงที่นุชาไปเที่ยวทะเลอะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ผิวของนุชามันหมองเนาะแล้วก็แบบรอยสิวที่เราไปกดสิวมามันเข้มเยอะจัดแต่ไม่อยากจะใช้ตัวของกลุ่มที่มันหนักหน้าจนมากเกินไปก็ใช้ตัวนี้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะ เนื้อของเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะต่างกับเนื้อตามท้องตลาดปกติมันจะเป็นน้ำมันใช่ไหมแต่อันเนี้ยเวลาที่ทาไปมันจะเป็นลักษณะของเนื้อน้ำ นี่นะมันจะเป็นน้ำแบบเนี้ยน้ำใสๆเลยไม่มีความมันวาวที่ผิวหรืออาจจะประยุกต์ใช้โดยการหยดตรงเนี้ยไปที่แผ่นมาร์กอะที่มันเป็นแบบเม็ดๆอะแล้วก็เอามาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแต่อันนั้นมันจะเปลืองนิดนึงไงเพราะว่าเขาให้มา 15 ml นะครับซึ่งตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามเว็บไซต์ Facebook นะครับหรือว่า Shopee ก็มีขายนะครับราคาก็ไม่แรงจนมากเกินไปตัวนี้มีตัววิตามินซีแล้วก็ไนอาซินาไมด์มีสัดส่วนที่ 5% ตามงานวิจัยที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการกระจ่างใสแล้วก็สามารถช่วยควบคุมปรับสมดุลบนผิวของเราได้ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นเซรั่มแต่จำเป็นต้องใช้ตัวอื่นๆเสริมชั้นผิวด้วยอย่างเช่นบางคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งตัวนี้จะเอาไม่อยู่นะเพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะมันไม่มีความเป็นมอยเจอไรเซอร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าทาไปแล้วเนี่ยมันจะซึมวับไปที่ผิวเลยแต่ถ้าใครที่เป็นสิวง่ายมากๆผิวอุดตันง่ายตัวนี้ใช้ได้แล้วก็แพ็กเกจเขาเห็นไหมจะเป็นขวดสีชาแบบออกดำๆแบบนี้เลยอ่ะคือแบบป้องกันการทำลายจากแสงแดดนะครับแล้วก็แสงต่างๆที่เข้ามาซึ่งพอเวลาที่เราใช้ไปนุชาทดสอบแล้วนะอย่างขวดนี้นุชาซื้อมา ประมาณเดือนกว่า เวลาที่เราใช้วิตามินซีต่างๆ ถ้ามันเป็นขวดที่ไม่ทึบอะสีวิตามินซีอะมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบเข้มเลยแต่เนี้ยเพิ่งเปลี่ยนสีเป็นสีอ่อนๆ เห็นไหมมันจะไม่ใสแบบใสจ๋า มันจะเปลี่ยนสีเป็นแบบอ่อนๆนิดนึง เพราะว่าวิตามินซีมันเริ่มเสื่อมสภาพ ดังนั้น ถ้าใครใช้กลุ่มของวิตามินซีเนาะมันก็จะต้องเก็บเป็นที่มิดชิดหรือว่าในตู้เย็นด้วยนะครับ อันนี้จะต้องระวังนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวที่นุชาได้ pre-order มานะครับกับแพทย์แล้วก็ทีมเพื่อนๆที่เป็นหมอเนี่ยเขา pre-order มาให้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ปลื้มใจอ่ะก็คือเป็นตัววิตามิน X นะครับเป็นเซรั่มสำหรับในการต่อต้านอนุมูลอิสระขั้นสูงเขาว่าอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววิตามิน X ก็คือมันไม่ใช่มันไม่มีอยู่จริงนะ <laughs> คือเขาตั้งชื่อให้มันน่าสนใจนะครับ คือเป็นวิตามินที่มีส่วนผสมของสัดส่วนของสารต้านอนุมูลอิสระแต่หลักๆ แล้วเนี่ยเขาใส่วิตามินซีมานะครับ แล้วก็มีตัวสารเยอะแยะมากมายประมาณ 10 อย่างอะ่ะ แล้วก็มีตัวของ green tea นะครับที่จะสามารถ long term damage ก็คือป้องกันแสงรังสี UVA UVB ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ยาวนานในช่วงที่เราทาในตอนเช้าก็คือเวลาที่ใครเนี่ยรู้สึกว่าเราอ่ะในช่วงนั้นอ่ะเราจะต้องไปเจอแสงแดดแรงๆ ไม่ได้หมายความว่าอันนี้มันจะแทนกันแดดได้นะ อันนี้กับกันแดดมันจะต้องแยกออกจากกัน แต่มันสามารถช่วยลดผลกระทบต่างๆ จากแสง UV ได้ อันนี้จะเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ใช้ในตอนเช้าเท่านั้น แล้วก็สามารถปกป้องอนุมูลอิสระอย่างเช่น แสงแดด UVA UVB แล้วก็อนุมูลอิสระต่างๆ อย่างเช่น ฝุ่นควันหรือมลพิษต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยในช่วงตอนเช้าได้นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่มันจะเป็นแบบสีเหลืองๆแบบเนี้ย เห็นไหมทุกคนเห็นปะ เป็นเนื้อเหลืองๆแบบเนี้ยแล้วก็มันจะ feel แบบมีความมันนิดนึงนะ แต่เวลาที่ทาไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ทิ้งความมันเยิ้ม เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสัดส่วนที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเกิดความชุ่มชื้นด้วยนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับผิวคนไทยเนาะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องผิวอุดตันง่าย แล้วก็ไม่ได้หน้ามันเยิ้มจนมากเกินไปอ่ะ ตัวนี้จะสามารถใช้ได้ เพราะว่านุชาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นง่ายขนาดนั้นเนาะ นุชาก็ใช้ตัวนี้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วอะแต่พอเวลาที่เราทาแค่ตอนเช้าอะมันจะไม่เปลืองไง เพราะว่าตัวนี้มีทั้งหมดน่าจะ 30 ml อะอันเนี้ยมันนุชามันไม่มีกล่องให้นุชาจำไม่ได้นะ เพราะว่าขนาดของเขาก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน คือพอเวลาที่เราทาไปแล้วมันก็ทาแค่ครั้งเดียวไง ก็เป็นตัวที่จะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใส แล้วก็ปกป้องมลภาวะจากอากาศ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองจากแสงแดดด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัว antioxidant serum อีกตัวหนึ่ง ถ้าใครจะซื้อใช้นะจริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้างบน้อยนิดนึงใช้ตัว Skin Active Antioxidant Serum ตัวเนี้ยแทนตัว Regimen เป็นวิตามิน X อันนี้ยี่ห้อ Regimen นะครับ Regimen Lab อันนี้เป็นกลุ่มของด็อกเตอร์แพทย์ผิวหนังจากต่างประเทศเขาวิจัยกันมาเลย 2 ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแพทย์ผิวหนังของประเทศไทยนะครับ ผ่านการทดสอบเหมือนกันนี่นะ นี่ถ้าใครงบน้อยก็ใช้ตัวนี้ ถ้างบเยอะมากฉันเงินเหลือ แล้วก็ รู้สึกอยากลองของใหม่ก็ใช้วิตามิน X ได้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ My Favorite ในปีนี้ เอาจริงๆแล้วเนี่ยนุชาใช้หลากหลายตัวมากเลยนะ แต่เป็นตัวที่นุชารู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วมันเกิดผลลัพธ์จริงๆกับตัวเองอะ่ะเพราะว่าตัวอื่นๆอ่ะถามว่าผลลัพธ์โอเคอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่อ่ะ มันก็เป็น my favorite เป็นตัวที่นุชาชอบเท่านั้นในปีนี้แบบชอบสุดๆนะครับ แต่ถามว่ามีตัวอื่นไหมที่ชอบก็มีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปหน้ากันนะครับว่ามี my favorite อะไรอีกบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย